ครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง KKD วาครับผมกับเกม Scary Thriller Keeper Horror Game นะครับผมวันนี้จะพามาสำรวจโรงพยาบาลร้างเลยนะครับ EP แรกนะครับผมเราลงไปแล้วนะครับผมเราไม่ได้สำรวจเลยนะครับ EP นี้เราจะลองมาสำรวจดูนะครับผมแน่นอนนะครับผมเกมนี้นะครับเราได้เนื้อเรื่องที่มีชื่อเรียกว่าเรารู้จักการปรุงยาเนาะว่ายาแต่ละชนิดนะครับเราจะปรุงแบบไหนนะครับผม แดงกับแดงนะครับเราจะได้ดวงตา นี่ไงแดงกับแดงอ่ะได้ดวงตาแล้วว่าเขียวกับแดงเราจะล่องหน ส่วนแดงกับเขียว มันจะวิ่งเร็ว น่าจะใช่แหละแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องหาอันนี้ก่อน เฮ้ยเราเพิ่งได้ถุงเงินแค่หนึ่งอันเองเพราะว่าเราจะลองมาเผชิญหน้ากับ อะไรนะชาลีดูว่าจะน่ากลัวแค่ไหนตอนนี้มีเงินไหมขอมองก่อนหุ้ยมีอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ได้เอาโอ้โหแบตเหลือ20แต่ว่า ยังดีที่มันยังเล่นได้ โอเคเราจะเก็บเงินก่อนตอนนี้หาเงินก่อน หาเงินก่อนเท่านั้นอะไรนะ เขียว เขียวแดงกลายเป็นล่องหนจริงไหมใช่ปะเขียวแดง โอเคนี่ไงล่องหนโอ้ยของแท้ ชาลีอยู่ไหนน้อ ยังไม่เจอชาลีหรอก วิ่งเข้าหาชาลีเลยดีกว่า ชาลีอยู่ข้างล่างนี่แหละ เอาตรงๆนะครับเราล่องหนแล้วชาลีจะไม่มองไม่เห็นเราหรอก ยังไงมันกำลังมา โอ้โหพี่ชาลีอยู่นี่นี่เองครับผมเป็น FC พี่เลยครับพี่จะไปไหนล่ะขอลายเซ็นก่อนสิครับพี่ครับโอ้โหพี่จะทะลุทะลวงเสื้อผ้าผมไปไหนล่ะครับ มันเพิ่งขึ้นไปนี่หว่าโอ้โหเหมือนปลาหมึกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงไปสำรวจเลยเพราะว่าชาลีลงไปข้างล่างแล้ว แต่ว่า ทำเวลาหน่อยนะครับผม22วิ20 9 18โอ้โหถ้าไม่รีบหายาเพิ่มแน่นอนมันจะหายอะไรนะเขียวแดงแดงอยู่ตรงนี้ แดงอยู่ตรงนี้ เฮ้ยแดง แดงอยู่ฝั่งนี้2 1โอ้โห หมด หมดจัดจัด นี่ไงเขียว กินก่อน วิ่งไปหาแดง เฮ้ยชาลีจะมาโอเคโอ้โหรอดปลอดภัยศรีธัญญา ตอนนี้จะมองก่อนโอเค ห้องใต้ดินนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรใหญ่โตดูดิมีแค่นี้เอง ไอ้รูปภาพอย่างนี้คือพี่ชาลีเขาสามารถวาร์ปได้นะครับ ไขความลับเรียบร้อยข้างล่างนี้จะน่าจะเป็นห้องผ่าตัด ดูดิห้องผ่าตัดชัวร์ๆห้องผ่าตัดจัดจัดเฮ้ยห้องนี้มันน่ากลัวจริงๆ ตอนนี้เข้าไปได้ไหม โอ้ยเข้าไปได้ด้วยหุยศพ ศพว่ะ มีศพว่ะเฮ้ย อะไรวะ โอ้โหตู้เย็น เฮ้ยน่ากลัวเดี๋ยว เราออกไปตั้งหลักข้างบนดีกว่าไม่งั้นตายไม่งั้นตาย18แล้วโอ้โห17 16เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่ไหน เฮ้ยจะเจอเปล่าไหนเจอเขียวแล้วเจอเขียวแล้ว เจอเขียวแล้วกินก่อน โอเค กินก่อนมึนเมา มึนเมา มองหาแดง วินาทีนี้ มองหาแดงโอ้โหเฮ้ยทำเวลานิดหนึ่งชาลีกำลังจะมาครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้พูดไม่เป็นคำแล้ว พูดไม่เป็นคำแล้วหาแดง หาแดงก่อน เฮ้ย แดงอยู่ไหนวะ แดงอยู่ไหนวะ เฮ้ยตายแน่นอนว่ะตายแน่นอนตายของแท้ ตายแน่นอนโอ้ย ศูนย์ ศูนย์ ชาลีจะมาเปล่าวะ ชาลีจะมาเปล่าวะโอ้ยน่ากลัวจัง เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ เฮ้ยมาแน่ๆอ่ะไม่มีที่ซ่อนเว้ยไม่มีที่ซ่อน ตาย ตายแน่ เฮ้ยตายจัดๆว่ะตายแน่นอนเฮ้ยถูกตายแล้วทำไงดีวะทำไงดีวะทำไงดีทำไงดีมีที่ซ่อนปะเฮ้ยทางออกอ่ะ ชาลีมาปะวะ ชาลีมาเปล่า ขอให้ไม่มาตรงนี้ขอให้ไม่มาตรงนี้ขอร้องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมืดโอ้โหมืดจัง เฮ้ยเหมือนจะรอดมีแววจะรอดสูงโอเคโอ้โหรอดปลอดภัย โอ้ยหลอนจัดจัด โอเค เพิ่ง5 นาทีเอง โอเคเราตั้งหลักแป๊บหนึ่ง โอเคเรามาอ่านดูว่ามันเจออะไรบ้าง ไอ้นี่มัน ฉันคงจะเผลอเข้ามาในโรงเก็บศพขอให้พวกที่ตายแล้วอย่าฟื้นมานะ ฉันจะไม่เปิดมันแน่ถ้าจ้างให้ก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก เหมือนกลิ่นของความตายกลิ่นมาจากไหนเนี่ยทำไมไม่มีใครดูแลเลยหนูพวกนี้ทำฉันตกใจหมดอย่างน้อยก็เป็นสิ่งเดียวที่จะไม่ฆ่าฉันแล้วมั้ง โอเค โอเคมันหลอนจริงๆนี่ไงมันลงไปชั้นล่างแล้วมันลงไปชั้นล่างแล้วโอเค ชั้นล่างก็รอดปลอดภัย โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบน ระวังมันวาร์ปมาด้วยนะครับ เพราะว่าชาลีมันวาร์ปได้นะ วาดปั๊บมันจะวาร์ปตามรูปภาพอะครับ มันจะ lag นิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าแบตมันจะหมด แต่ใจเย็นนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แต่ถ้าคนมีไว้พึ่งใจ เฮ้ย ห้องนี้แหละต้องมียา โอ้โห ยาว่ะ นี่ไง นี่ไง ยา โอเค เราจะขอสำรวจอีกสักนิดหนึ่งแล้วเราจะออกกัน ปึ๊บ โอ้ กินแล้วเซ เมื่อโดนเทต้องกิน เฮ้ย เฮ้ย ขอ โอเค ได้มิติมายา โอเค เรียบร้อยเล่นต่อ เราได้เผชิญหน้ากับชาลีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนวดแผนไทย ใช่ปะ นี่ไงห้องนวดแผนไทยของแท้ ไม่เป็นไร เราจะมุ่งหน้าต่อไป ปึ๊บ จัดให้แบบจัดหนักจัดเต็ม หุย มีเขียว นี่ไง โอ้โห เราได้เพิ่มอีกแล้วว่ะ ได้เพิ่มล่องหนแล้วไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ชาลีมันยังไม่มาหรอก เดี๋ยวขอดูก่อนว่าชาลีอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ชั้นล่างสุด มันกำลังจะมุดไปห้องใต้ดิน เดี๋ยวดูให้อิ่มเลย นี่ไง กำลังจะมุดไปห้องใต้ดิน ห้องที่เราผ่านมาเมื่อกี้ที่มันเป็นห้องเก็บศพเนาะ เราได้ไปเจอความจริงว่าข้างล่างนั้นเจอมันเป็นที่เก็บศพแล้วก็เป็นห้องผ่าตัด โอเค หรือห้อง ICU นั่นเอง มันเป็นห้องชันสูตรศพนะครับ ไม่เป็นไร มันไม่น่ากลัวหรอก เรามีมิติมายาอยู่ ความไวก็โอเค ระดับแสงก็ประมาณนี้ก็ยังโอเค ขอกินเลยแล้วกัน สีแดง สีแดง สีแดงจ๋าขอหน่อย โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นก็กดออกนิดนึง อุ้ย easy จัดจัดงานนี้บอกเลย น้องๆที่เข้ามาดูก็อย่าดูครึ่งจอนะครับ ดูเต็มจอนะครับผม จะได้รับประสบการณ์ความหลอน ที่มีประสิทธิภาพนี่ไงมันสามารถวาร์ปได้ในรูปนี้ ตัวไหนมีรูปมันตัวนั้นอ่ะ มันสามารถวาร์ปออกมาได้ มันคือมิติมายา โอ้ยนี่ไงเห็นไหมมันวาร์ปออกมาจากรูปภาพ ใครวิ่งเร็วกว่ากัน ใครวิ่งเร็วกว่ากัน วิ่ง ไหนวะ โอ้ยน่ากลัวจังเลย แคปเอาเป็นหน้าปกคลิปอะ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบ เอา ได้ป่ะนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เฮ้ย จะหมดเวลาแล้ว ขอแคปก่อน เฮ้ยเกือบเกือบเกือบโอเคอุ้ยรอดปลอดภัย แล้วเขาก็ไม่ใยดีด้วย แคปเป็นรูปปกคลิปอะเวลาไอ้นี่เราจะได้เอาลง โอเค เรียบร้อย ก็เป็นรูปข้างต้นที่น้องๆได้เจอนั่นแหละครับผมที่เข้ามาดูก่อนที่จะเข้ามาดูมันก็จะเป็นรูปของชาลีนั่นแหละ แน่นอน ตัวนี้มียาอะไรบ้างวะ เฮ้ย มิติมายาเพิ่มแต่ว่าเราจะออกไปแบบไม่ให้ชาลีจับได้ เอ้า มีแค่เขียวนี่ว่า แดงอยู่ข้างนอก มันออกไปทางเดิมด้วยมันวาร์ปไปที่เดิม โอเคไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เคก็จะออกไปแล้ว ความจริงของโรงพยาบาลนี้นะครับผมมันมีเขาเรียกว่าโรงพยาบาลเพิ่งปิดตัวได้ไม่นานนะครับผม มันมีปีศาจร้ายก็คือชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลนี่แหละครับผม มาดูแลสถานที่นี้แทนนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนอยู่ไม่ได้นะครับผมด้วยความน่ากลัวของมันนะครับ มันยึดครองที่นี่เพื่อเป็นที่อยู่ของมันนะครับผมรูปภาพแต่ละรูปก็ มันใช้สำหรับวาร์ปได้นะครับผมและเราก็ยังรู้สูตรยาด้วยนะครับว่ายา พวกนี้ผสมแบบไหน นี่นะครับสูตรยา โอเค ชื่อเรื่องเนื้อเรื่องมันจะบอกว่าอะไรฉันว่ามาถูกทางแล้วล่ะรู้สึกอึดอัดมากแทบจะรู้สึกถึงเรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้น บันทึกเหรอผู้เขียนดูเป็นเด็กอ่อนประสบการณ์มีชื่อเขียนไว้ว่าของเอมิลี่ เธอเป็นใครน่ะ สถาน ที่นี่ เรียกฉันเป็นเพราะคำสาปหรือเปล่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หน้าแรกเขียนว่าพ่อกำลังจะจากไปคงจะเป็นชายคนในภาพแน่ๆคุณไหม ฉันไม่ควรมาที่นี่เจ็บปวดไปทั่วร่างกาย นี่มันอะไรกันฉันพยายามหลุดจะหยุดมัน หน้าต่อไปในบันทึกพ่อบอกว่ามีวิธีจะทำให้ ทุกอย่างโอเคอีกครั้ง ฉันดีใจที่เขาบอกให้ฉันซ่อนรูปภาพให้ดี เอาตรงๆก็ยังงงอยู่นะ ฉันหวังว่าไม่ได้ยินเสียงนั้นอีก เจ้ามันชั่ว ฉันขอร้อง ขอบคุณล่ะ มันเป็นเพราะแกนั่นแหละ ที่ไม่ได้เจอเธอ แกปล่อยเธอให้ไปตาย ไม่ เมื่อไรจะเลิกยุ่งกับฉันสักที พ่อฉันตายไปแล้ว แกเป็นแค่เสียงสะท้อน โอ้โห เป็นแค่เสียงสะท้อน หรือเงาสะท้อน ตรงนี้มันตรงไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ห้องใต้ดินปะ มันจะลงไปห้องใต้ดิน ยังไงรูปมัน มันกำลังมุด วาร์ปมาตรงไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน วาร์ปไปตรง มันหายไปแล้วอ่ะโอเค หายไปแล้วก็หายเรากลับกันเถอะเพราะว่าเราได้เบาะแสเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี้กันเลย โอเคนะครับผมเบาะแสที่เราได้ก็คือว่ามันมีเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับรู้สูตรยาเนาะแล้วก็ ความหลอนยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับผมด่านต่อไปน่าจะหลอนกว่านี้อีกนะครับผมน่าจะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นกว่านี้อีกนะครับผม เรายังไม่แน่เรายังเข้าใจไม่เต็มที่ว่าในตัวเรื่องของเกมนี้เขาพยายามจะสื่ออะไรถึงเรานะครับแล้วก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นเกม อะไรนะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ KKDIY นะครับ คลิปหน้านะครับผมจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเกมอะไรก็สามารถ ติดตามกันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็น้องๆหรือเพื่อนๆท่านใดที่อยากให้ K cast เกมอะไรก็อย่าลืมมาเม้นไว้ใต้คลิปนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นเกมที่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แล้วจะไปตอบเม้นให้นะครับผมแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มี ความบันเทิงนะครับอยู่กันยาวๆเนาะโอเคครับไม่มีอะไรมากก็ลาก่อนนะครับผมกับช่อง KKDIY สวัสดีครับ